ใส่แฟนคลับน่ารักมากเลย เจอกันแล้ว น่ารักมากเอ้ยหนุ่มสาวเจอกันแล้วแม่แม่ๆเอ้ย อ้าวฮ่าฮ่าวันนั้นอุ้ยสาวเจ้าสวยมากเลยอุ้ยสวยแท้ครับวันนั้น สวยจริงๆเลิศมาก โอ้ยดีใจแล้วนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเจอกันแล้วนะคะ <laughs> น่ารักสวยแท้วันนั้น สวยจนน้องพอตะลึงเลยใช่ไหมเอ่ย ว้าวคุณแพรสวยมาก วันแห่งความรัก วันที่มีความสุขนะคะ ขอให้รักกันนะคะ ยิ่งยืนนานตลอดปีและตลอดไปถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร เป็นภาพที่น่ารักมากเลย ไหน หนุ่มนะคะหน้ามนกับผู้สาวเมืองจันทร์นะคะ หนุ่มบุรีรัมย์กับสาวเมืองจันทร์สวยเลิศประเสริฐศรีนะคะ ว้าวคู่หวานแห่งปี ว้าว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 สวยมากเลยค่ะ ว้าวว้าวเจ้าสาวแต่งตัวรอเจ้าบ่าว สีแดงสวยมากเลยเลิศเลย ดีใจด้วยนะคะแม่แม่ๆสวยจริง ๆ ว้าว เจอแล้วน่ารัก
มาทำไม
อุ้ยทำไมสวยจัง
มาทำไม
ทำไมสวยจัง
มาทำไม
ฮะ
มาผิดห้องหรือเปล่า
มาหาความรัก
ที่นี่ไม่มีความรักหรอกค่ะ
สวยจัง
ที่นี่มันมีแต่ความ
ทำไม
ฉันเหม็นความรักฉันกระโดดตึกก่อนนะ
ต้องเอาหวัดดีฉันทำไม
วันนี้ทำไมคะ
ทุกคนผู้ชายไม่อย่ามากอดฉัน
เดี๋ยวทำอย่างนี้นะตายแล้วฉันจะด้วยฉันจะออกแล้วฉันทำไม
มาผิดห้องหรือเปล่า
เอา มาเร็ว
พี่ก๊อฟดูดูสิมาอะไร
หอมเชียว
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ฉันฉันว่าฉันปัดแก้มสีแดงไปแก้มแบบเป็นสีชมพูแหละฉันงง
อะ มาผิดห้องหรือเปล่าคะเออ
ถูกแล้วเอาไม่ถูกใจเหรอ
เออเอออะไรอะไรยังมาทำไมมาถูกเนื้อถูกตัวล่ะ
เอาถูกไม่ได้เหรอ
โอ้ยไม่ได้หรอกนะ
ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะทำไมมาถูกเนื้อถูกตัวแล้ว
เอาเดี๋ยวก็จะได้เป็นแล้วเนี่ย
เอ้
แล้วเอากระโปรงกระเป๋ามา
ยเอ้ ย
ทำไมคะ
ก็มาขอนอนด้วยได้ไหม
จะมานอนด้วยอะไรเตียงนอนได้คนเดียวค่ะ
นี่ไงโซฟาเรามีจ้าเรามีโซฟา
ตรงนี้ นอนตรงนี้ได้ไหมคะ
นอนได้นอนได้ได้อยู่แล้ว
เออเออ เออเอาไงดีพี่ก๊อฟ
เอาตายแล้ว
เอาไงกับผู้ชายคนนี้ดีอะ
ฉันเบื่อความรักแล้วเราไงเนี่ย
นี่มีอะไรมาให้ด้วย
อะไร
เออ
เอ๊ะ
นี่
อะไรอ่ะ
ทำไมไม่ลงทุนเลยล่ะ ไหนดอกกุหลาบฉันอยู่ไหน
เออ
มี มีเหมือนกันดอกกุหลาบจะเอากี่ดอก
เออเออ เอ
เออ
อเออ
โอ๊ยฉันไปแล้วดีกว่า
เออไปด้วยพี่ก๊อฟไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ไปเถอะค่ะฉันไปไป
เออไปเถอะอยู่คนเดียวนะ
อยู่เอออยู่ในนี้ไปเลยนะคะคนเดียว
เออ
อ้าวสวยแท
อื้มไม่ต้องมาปากหวานหรอกฉันไม่หายงอนง่ายๆหรอก
สวยอ่ะ
ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ฉัน
เอา
คุยฉันเป็นเป็นผู้หญิงเธอยืนไกลๆฉันคุยไกลๆฉันหน่อย
เอา ขึ้นเนาะ
ไม่ต้องมาล็อกกับฉัน
เออ
เอา สวยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เอ้ยฉันไปแล้วสวัสดีนะคะฉันไป
เออ ไปไหน
ไปไหนอ่ะ
ฉันไปแล้ว
ไปด้วยกันสิด้วยกันสิ
ไม่ก็
เออ
ก็คนเอ่อคนทำความสะอาดห้องมาแล้วฉันไปแล้วนะคะ
เออ
ฉันขออนุญาตนะคะไม่หล่อด้วยดูทรงแล้วอ้ายพนักงานทำไมได้อย่างนี้ล่ะ
ไปละ มาทำไม
อุ้ยทำไมสวยจัง
โอ๊ยโกหก
มาทำไม
ทำไมสวยจัง
มาทำไม
ฮะ
มาผิดห้องหรือเปล่า
มาหาความรัก
เฮ้
ที่นี่ไม่มีความรักหรอกค่ะ
ย
ที่นี่มันมีแต่ความ
ทำไม
ฉันเห็นความรักฉันกระโดดตึกก่อนนะ
ต้องเอาหวัดดีฉันทำไม
วันนี้ทำไมคะ
ทุกคนผู้ชายไม่อย่ามากอดฉัน
อย่ามาทำอย่างนี้นะตายแล้วช่วยฉันด้วยฉันจะออกไปฉันทำไมนะ
มาผิดห้องหรือเปล่า
เอา มาเร็ว
พี่ก๊อฟดูดูสิมาอะไร
หอมเชียว
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ฉันฉันว่าฉันปัดแก้มสีแดงไปแก้มแบบเป็นสีชมพูแหละฉันงง
เอะ มาผิดห้องหรือเปล่าคะเออ
ถูกแล้วเอาไม่ถูกใจเหรอ
เออเอออะไรอะไรยังมาทำไมมาถูกเนื้อถูกตัวล่ะ
เอามันไม่ได้เหรอคะ
เอาถูกไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะทำไมมาถูกเนื้อถูกตัวแล้ว
เอาเดี๋ยวก็จะได้เป็นแล้วเนี่ย
เอ้
แล้วเอากระโปรงกระเป๋ามา
ยเอ้ ย
ทำไมคะ
ก็มาขอนอนด้วยได้ไหม
จะมานอนด้วยอะไรเตียงนอนได้คนเดียวค่ะ
นี่ไงโซฟาเรามีจ้าเรามีโซฟา
ตรงนี้ นอนตรงนี้ได้ไหมคะ
นอนได้นอนได้ได้อยู่แล้ว
เอ อเอาไงดีพี่ก๊อฟ
อ้าวตายแล้ว
เอาไงกับผู้ชายคนนี้ดีอะ
ฉันเบื่อความรักก็ต้องไงเนี่ย
นี่มีอะไรมาให้ด้วย
อะไร
เออ
เอ๊ะ
นี่
เอ้ย อะไรอ่ะ
ทำไมไม่ลงทุนเลยล่ะ ไหนดอกกุหลาบฉันอยู่ไหน
เออ
มี มีเหมือนกันดอกกุหลาบจะเอากี่ดอกอ่ะ
เออเออเอ
เออ
อเออ
โอ๊ยฉันไปแล้วดีกว่า
เออไปด้วยพี่ก๊อฟไปด้วยได้ไหมอะ
ไปเถอะค่ะฉันไปไป
เออไปเถอะอยู่คนเดียวนะ
อยู่เอออยู่ในนี้ไปเลยนะคะคนเดียว
เออ
อ้าว สวยแท
อื้ มไม่ต้องมาปากหวานหรอกฉันไม่หายงอนง่ายๆหรอก
สวยอ่ะ
ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ฉัน
เอา
คุยฉันเป็นเป็นผู้หญิงเธอยืนไกลๆฉันคุยไกลๆฉันหน่อย
เอา ขึ้นเนาะ
ไม่ต้องมาน็อกกับฉัน
เออ
เอา สวยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เอ้ยฉันไปแล้วสวัสดีนะคะฉันไป
เออ ไปไหน
ไปไหนอ่ะ
ฉันไปแล้ว
ไปด้วยกันสิด้วยกันสิ
ไม่ก็
เออ
ก็คนเอ่อคนทำความสะอาดห้องมาแล้วฉันไปแล้วนะคะ
เออ
ฉันขออนุญาตนะคะ
ไปละ
นะคะ FC ดีใจดูไปยิ้มไปนะคะ
มาทำไม
อุ้ยทำไมสวยจัง
โอ๊ยโกหก
มาทำไม
ทำไมสวยจัง
มาทำไม
ฮะ
มาผิดห้องหรือเปล่า
มาหาความรัก
เฮ้
ที่นี่ไม่มีความรักหรอกค่ะ
ย
ที่นี่มันมีแต่ความ
ทำไม
ฉันเห็นความรักฉันกระโดดตึกก่อนนะ
ต้องเอาหวัดดีฉันทำไม
วันนี้ทำไมคะ
ทุกคนผู้ชายไม่อย่ามากอดฉัน
อย่ามาทำอย่างนี้นะ แล้วฉันจะด้วยฉันจะออกแล้วฉันจะไปแล้ว
มาผิดห้องหรือเปล่า
เอา มาเร็ว
พี่ก๊อฟดูดูสิมาอะไร
หอมเชียว
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ฉันฉันว่าฉันปัดแก้มสีแดงไปแก้มแบบเป็นสีชมพูแหละฉันงง
เอะ มาผิดห้องหรือเปล่าคะเออ
ถูกแล้วเอาไม่ถูกใจเหรอ
เออเอออะไรอะไรยังมาทำไมมาถูกเนื้อถูกตัวล่ะ
เออมันไม่ได้หรอกนะ
เอาถูกไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะทำไมมาถูกเนื้อถูกตัวแล้ว
เอาเดี๋ยวก็จะได้เป็นแล้วเนี่ย
เอ้
แล้วเอากระโปรงกระเป๋ามา
ยเอ้ ย
ทำไมคะ
ก็มาขอนอนด้วยได้ไหม
จะมานอนด้วยอะไรเตียงนอนได้คนเดียวค่ะ
นี่ไงโซฟาเรามีจ้าเรามีโซฟา
ตรงนี้ นอนตรงนี้ได้ไหมคะ
นอนได้นอนได้ได้อยู่แล้ว
เออเออเอาไงดีพี่ก๊อฟ
ต้องตายแล้ว
เอาไงกับผู้ชายคนนี้ดีอะ
ฉันเบื่อความรักก็ต้องไงเนี่ย
นี่มีอะไรมาให้ด้วย
อะไร
เออ
เอ๊ะ
นี่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ทำไมไม่ลงทุนเลยล่ะ ไหนดอกกุหลาบฉันอยู่ไหน
เออ
มี มีเหมือนกันดอกกุหลาบจะเอากี่ดอกอ่ะ
เออเออเอ
เออ
เออ
อเออ
โอ้ยฉันไปแล้วดีกว่า
เออไปด้วยพี่ก๊อฟไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ไปเถอะค่ะดิฉันไม่ไป
เออไปเถอะอยู่คนเดียวนะ
อยู่ อยู่ในนี้ไปเลยนะคะคนเดียว
เออ
อ้าว สวยแท
อื้ มไม่ต้องมาปากหวานหรอกฉันไม่หายงอนง่ายๆหรอก
สวยอ่ะ
ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ฉัน
เอา
คุยฉันเป็นเป็นผู้หญิงเธอยืนไกลๆฉันคุยไกลๆฉันหน่อย
สวยขึ้นเนาะ
ไม่ต้องมาน็อกกับฉัน
เออ
เอา สวยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เอ้ยฉันไปแล้วสวัสดีนะคะดิฉันไป
เออ ไปไหน
ไปไหนอ่ะ
แล้ว ดิฉันไปแล้วนะคะ
ไปด้วยกันสิด้วยกันสิ
ไม่ก็
เออ
ก็คนเอ่อคนทำความสะอาดห้องมาเนี่ยฉันไปแล้วนะคะ
เออ
ดิฉันขออนุญาตนะคะ
ไปละ